สวัสดีครับ ครูพักลักจำbypingpongนะครับผมกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับผมห่างหายไปนานพอสมควรนะเพราะว่าติดภารกิจงานประจำนะครับหนักหนาสาหัสมากเลยนะครับ มาพบกับมุมเดิมๆที่เดิมๆแล้วก็คนเดิมๆเสียงเดิมๆนะครับผมครูพักลักจำbypingpongนะครับผม โอเค นะครับก็วันนี้จะมาซ่อมเจ้า ZK-3002 นะครับผมว่าจะทำแบบยาวๆเลยนะครับและค่อยๆเช็คค่อยๆไล่เลยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าตัวนี้นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะ เพื่อนๆส่งมาบอกว่าเสียงมันไม่ออกนะครับ ซึ่งเสียงไม่ออกเนี่ยเท่าที่ดูนะครับผมเบื้องต้นนะครับผม ไม่ใช่ที่ออกเปิดไม่ติดด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับน่าจะเปิดไม่ติดเนาะ ก็เลยส่งมาซ่อมนะครับส่งมาทำนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเท่าที่ดูนะครับแค่มองตรงนี้นะครับผมตัวนี้มันก็จะรู้สึกแบบ สีเข้มกว่าคนอื่นเขานะครับมันจะมีรอยเปียกๆหน่อยชื้นๆหน่อยแต่มันไม่ได้ชื้นนะครับ มันแค่มีความร้อนมีอะไรนะฮะ เดี๋ยวเรามาทอดกันดูนะครับว่ามันมีอะไร ในนี้บ้างนะครับตอนนี้เท่าที่ดูนะครับผมไดโอดยังสภาพปกตินะครับผม ไดโอดยังสภาพปกติตัวอื่นยังไม่มีรอยไหม้ใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้คือสภาพภายนอกนะครับผมดู แล้วยังปกติดีนะครับ มาทอดดูดีกว่าครับ ทอดดูใต้ซิงค์นะครับผมใต้ซิงค์ใต้พัดลมนะครับ เท่าที่ดูนี่คือทอดง่ายมากๆเลยนะครับเพื่อนๆอาจจะทอดมาแล้วนะครับผมเบื้องต้นนะฮะ อาจจะรู้สาเหตุแล้วก็ได้นะครับ ผมก็ไม่ได้ไปอ่านแชทนะครับเดี๋ยวค่อยไปอ่านแชททีหลังนะครับว่าเขาส่งมานี่มีอาการอะไรยังไงนะฮะโอเค แค่เปิดมาก็เห็นแล้วนะครับผมนี่นะครับ ไม่ครับ ดูนะฮะไม่รู้นะครับว่า ตอนเนี้ยที่ส่งมาเนี่ยสวิตช์นะครับผมอยู่ด้านล่างทั้งคู่นะครับ1กับ2นะครับผม1กับ2ตรงนี้ก็คือพัดลมไม่ได้เปิดให้ทำงาน auto เนาะมันทำงาน auto นะครับก็คือร้อนแล้วมันถึงจะติด แล้วก็โหมด bridge BTL เนี่ยไม่ได้ใช้นะครับผมก็คือปิดอยู่นะฮะ ปิดโหมด bridge อยู่นะครับก็คือแล้วไม่รู้ว่าเอาไปต่อลำโพงเป็น2โอห์มหรือเปล่านะครับถ้า2โอห์มไม่รอดนะครับผมชิปขยาย ไม่ครับผมลายวงจรขาดกระจุยนะครับ สีด้านหลังตรงนี้นะครับผมเห็นไหมครับ ไม่เลยนะครับ เกรียมเลยครับผมนะฮะดูฮะ โอเค ชุดนี้เก็บไว้ก่อนนะครับเนี่ยฮะ เพื่อนๆน่าจะเคยทอดมาแล้วจริงๆนะครับเพราะว่าแหวนรอง2ตัวนี้นะครับที่เป็นพลาสติกเนี่ย ไม่ได้ใส่มาโอเค เอาออกไปครับไม่เป็นไรเราก็ใส่กลับเท่าที่เพื่อนๆส่งมานะฮะ เพราะว่าผมก็ไม่มีอะไรตัวนี้นะครับ ขึ้นแท่นครับผม ขึ้นแท่นนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกก็ต้องทำการถอดชิปขยายออกก่อนนะครับเพราะว่า เราจะต้องจ่ายไฟแล้วก็วัดไฟเช็คไฟต่างๆนะครับ ทำความสะอาดนิดนึงนะฮะเพื่อ ให้เห็นว่าตัวไหนที่มันเสียหายอะไรบ้างยังไงบ้างนะครับ ใช้ทินเนอร์นะครับผมใช้ทินเนอร์ในการทำความสะอาดนะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้สีด้านหลังไหม้แล้วนะครับก็เดี๋ยวต้องเปลี่ยนนะครับผมป้องกันเนาะเพื่อมันค่ามันผิดมันเพี้ยนอะไรไปนะครับเพราะว่า มันเป็นรอยไหม้รุนแรงนะครับผมเนี่ยฮะขาขาดไปแล้วนะครับ ขาหายไปแล้วนะครับ ถอดชิปขยายครับการถอดชิปขยายก็เช่นเดิมนะครับผมเครื่องเป่าลมร้อนนะครับ ตั้งอุณหภูมิที่ประมาณ370นะครับผมสำหรับผมนะฮะเพื่อนๆท่านใดที่ ใช้อยู่ก็ตั้งให้พอดีพอดีแล้วกันเนาะผมไม่ได้ฟิกว่าต้องตั้งอะไรยังไงนะครับแล้วก็มีปลั๊กคีบ1ตัวเนาะเอาไว้คีบออกนะครับ คลิปอาจจะยาวหน่อยนะฮะก็อยากจะให้รู้อยากจะให้ลองทำตามแบบเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาเช็คไฟวัดไฟนะครับว่าอะไรยังไงนะครับ ตรงนี้ก็คือลายวงจรหายไปแล้วด้วยนะฮะ ต้องต่อลายวงจรนะครับ ค่อยๆเป่าออกนะครับ ซ้ายทีขวาทีเนาะ เนี่ยครับ ไม่รุนแรงก็จะประมาณนี้นะครับผม ขาหายไปเลยนะครับละลายหายไปเลยนะฮะโอเค ถอดออกแล้วนะครับ แล้วก็ ทำความสะอาด ตัว ลายวงจรนะครับด้วยลวดซับตะกั่วนะครับผม ใช้หัวแรงนะครับผมเอา ลวดซับตะกั่ว ลงไปถูนะครับผมเพื่อให้มัน ซับตะกั่วขึ้นมานะครับให้หน้าสัมผัสของตัวเนี้ยมันเรียบนะครับผมเหมือนไม่มีอะไรไปบัดกรีมันไว้นะครับผม นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะถอดไอตัวสีด้านหลังออกก็ด้วยนะครับผม เนี่ยฮะ C100 C101 C102 C103 นะครับ เดี๋ยวผมบอกค่าอีกทีนะครับว่าค่ามันคือค่าเท่าไหร่เนาะ เห็นไหมครับ ผมก็ค่อยๆเอาลวดซับตะกั่วนะครับ ไปซับออกนะครับผม เวลาเราลงอุปกรณ์ตัวใหม่ไปแล้วเนาะ มันจะสามารถลงได้ง่ายลงได้ดีนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ เจ้าตัว 3002 ชิปขยายมันก็ราคาสูงพอสมควรนะครับผม ถ้าเพื่อนๆท่านใดซ่อมก็นะครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าราคามันจะสูงหน่อยเนาะ เป็นครึ่งของราคาบอร์ด ของเขาเลยนะครับ บอร์ดตัวนี้มันน่าจะประมาณ 700 กว่าๆหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ บอร์ดแท้นะครับ ถ้าบอร์ดปลอมเพื่อนๆทักมา ผมจะบอกว่าซ่อมไม่คุ้มนะครับ ซื้อใหม่ดีกว่า โอเค นี่นะฮะ ก็ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เคลียร์ตะกั่วให้เรียบร้อยเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวผมถอดตัวสีด้านหลังออกด้วยนะครับ ก็ใช้เครื่องเป่าลมร้อนนี่นะครับ ค่อยๆเป่าออกนะครับ จริงๆดูแล้วมันก็น่าจะยังจะใช้ได้อยู่เนาะ แต่ว่ามันไม่สวยแล้วอะ มัน ไม่โอเคอะครับผม แต่ผมก็เลยคิดว่ามันไม่น่าจะใช้ได้ละ ถ้าใครมีเครื่องวัด LCR ก็ใช้งานได้นะครับ แต่ผมว่าจะหาซื้อมาเหมือนกัน เอาไว้มาวัดค่า ของเจ้าตัว C นะครับ โอเค C นี่ก็ออกก็เดี๋ยวไว้แค่นี้แหละครับผมไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาตัวใหม่มาลงก็มันจะได้ติดเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ผมถอดชิปขยายออกทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ถอดสีด้านหลังออกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการจ่ายไฟเข้านะครับผมนะฮะสักครู่นะครับ โอเคครับผมจ่ายไฟเข้านะครับ ก็แนะนำนะครับ ตัวพวกบอร์ดสับแยกนะครับผม สเปคต่างๆนานาเนาะที่เขาให้มานะครับ เราควรศึกษา ให้ดีๆนะครับ ว่ามันใช้ไฟเท่าไหร่ แล้วก็ ต่อดอกลำโพงอะไรยังไงนะครับ ถ้าต่อผิดต่อ ไม่โอเค ไม่ตรงสเปคที่เขาวางไว้เนาะ มันก็จะทำให้บอร์ดเราพังไวขึ้นนะครับ แน่นอนครับผมว่าตอนแรกมันใช้งานได้แหละ แต่ว่าใช้ไปสักพักหนึ่งความอ่อนล้าความหมดแรง มันก็เหมือนคนนะครับผมนะฮะ โอเค ตอนนี้ต่อไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบไฟเข้านะครับ ผมจะจ่ายไฟ 24 โวลต์เข้ามานะฮะ เปิดครับ โอเค บอร์ดยังติดอยู่นะครับผม ไฟเข้านะครับ เดี๋ยวมาวัดไฟกันนะฮะ ว่า ก็เป็น guideline เนาะ เวลาเราซ่อมเจ้าตัวนี้นะครับ ว่า วัดไฟตรงไหนอะไรยังไง ต้องออกเท่าไหร่บ้างนะครับ เดี๋ยวเปิดมิเตอร์ไว้ให้นะครับ ขั้วลบ มองเห็นไหมครับ อันนี้ไฟ แรงดัน น่าจะมองเห็นเนาะ จิ้มขั้วลบไว้นะครับ ไฟที่ผมจ่ายเข้ามาคือ 21 โวลต์นะครับผม 21 โวลต์ ไฟมันจะวิ่งมาอย่างนี้นะครับผม วิ่งเข้ามา เข้าที่ตัวนี้นะครับ จุดนี้ก็คือ IC regulator 12 โวลต์นะครับผม ขาที่1คือไฟขาเข้านะครับ ขานี้นะฮะ นี่คือเข้า 21 โวลต์เนาะ ขา2นะครับ ก็คือไฟขาออก ซึ่งมันต่ออยู่กับไดโอดตัวนี้นะครับ ไฟต้องออก 12 โวลต์นะครับ โอเค 12.8 โวลต์นะครับ ใช้งานได้ปกติครับผม ประมาณนี้ฮะ 12-13 โวลต์นะครับ แล้วก็ตัวนี้มันจะวิ่งเข้ามาต่อที่ตัว regulator ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้จะปล่อยไฟ 5 โวลต์นะครับ เข้าคือขาซ้ายนะครับ ไม่ใช่สิ เข้าคืออันนี้กาว ขาเข้าคือขากลางนะครับ ต้องจิ้มดีๆนะฮะ เดี๋ยวมันช็อต ค่ากลาง 12.77 ก็คือ 12.8 นะครับ แล้วก็ขาขวาคือไฟออกนะครับผม เห็นไหมครับ ออก 5 โวลต์นะครับ ตัวนี้เนาะ แล้วก็มาที่ IC regulator ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ปล่อยไฟ 3.3 โวลต์นะครับผม เข้าคือขากลางนะครับ เข้า 12 โวลต์นะครับผม เข้าคือมาจากตัวนี้นะฮะ ออกต้องออก 3 โวลต์นะครับ ออกขาขวาเนี่ยฮะ 3.3 โวลต์นะครับ ขาซ้ายคือน่าจะเป็น กราวนะครับ โอเค เข้าออกอันนี้กราวนะครับ อันนี้ก็คือเข้าตรงกลางออกขวาซ้ายคือกราวนะครับ โอเค ตัวนี้ออก 5 โวลต์ปกติครับ ตัวนี้ออก 3.3 โวลต์ปกตินะครับ ก็พวก 3.3 โวลต์เนี่ยมันก็จะมาจ่ายให้กับตัว ดิจิตอลพวกนี้นะครับผม พวกนี้นะฮะ ไฟดิจิตอลพวกนี้ครับผม โอเค ชุดนี้คือปกติดีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมฮะ อันนี้คือไฟเข้านะครับ 3.3 แล้วก็ตัว อันนี้ digital controller เนาะ ตัวนี้ MCU นะครับผม MCU ก็จะมีไฟเลี้ยงเหมือนกันนะครับ 3.3 โวลต์ก็คือใช้ไฟเลี้ยงจากจุดนี้นะฮะ มานี่นะครับ แล้วก็ไฟ 3 โวลต์เนี่ยมันจะมาจ่ายให้กับ LED นี่นะครับ ไฟ LED นี่นะฮะ ตึ๊บ 1.5 โวลต์ 2.5 เนี่ยนะครับ ประมาณนี้ครับผม เนาะ โอเค ตรงนี้ออก 12 ตรงนี้ออก 5 ตรงนี้ออก 3.3 นะครับ โอเคนะฮะ อาจจะไม่ละเอียดอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ไฟที่แรงดันไฟนะครับ ที่จ่ายให้กับชิปขยายนะครับผม ให้กับชิปขยายชุดนี้นะฮะ ก็คือมีตัว R2 นะครับผม R2 ขาเข้า 12.76 ขาออกก็ต้อง 12.76 นะครับ โอเค R2 นะครับ 12.77 ออกก็ต้อง 12.77 นะครับ ประมาณ โอเค แล้วก็มี R52 นะครับ 12.6 73 ละ 77 ละ โอเค แล้วก็ออกก็ต้องเท่าๆกันนะครับ โอเค แสดงว่าภาคจ่ายไฟนะครับ ระบบ control ต่างๆ ชุดนี้นะครับผม ปกติดีนะครับ ไม่มีอะไรเสียหายเนาะ ก็เสียหายอย่างเดียวก็คือชิปขยายนะครับผม แล้วก็ที่ด้านหลังตัว C 3 ตัวนี้ ตัว C C ตัวนี้ครับ C 4 ตัวนี้เนี่ย ค่าก็คือ 1 ไมโครฟารัดนะครับผม ถ้าเรามีอุปกรณ์บอร์ดเก่าๆที่เสียแล้วนะครับ ก็ไปทอดมาใช้ ไปทอดเอามาใช้ได้นะครับ เอามาใส่แทนนะฮะ เดี๋ยวผมก็หามาใส่นะครับผม แล้วก็ชิปขยายนะครับ ค่าที่ไหม้เนี่ยก็คือค่าไฟเลี้ยงของ ค่าไฟเลี้ยงของตัวบอร์ด ตัวชิปขยายนะครับ เนี่ย มันจะ 21 โวลต์นะครับ เท่ากับแรงจ่ายนะครับ เห็นไหมฮะ 21 โวลต์นะฮะ นี่ โอเค ตรงนี้นะครับ เนี่ยขาด้านในนะครับผม ถึงสองจุดเนี้ยจะเท่ากัน จะถึงกันนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมลงชิปขยายนะครับ ผมจะต้องทำการต่อขาตรงเนี้ยให้มาโดนกับขาชิปขยายตรงนี้ด้วยนะครับ หาอะไรมาต่อนะฮะ โอเคครับผม งั้นเดี๋ยวผมจะทำทีละ step เนาะ ก็คือเดี๋ยวเอา C มาลงนะครับ C ตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาชิปขยายมาใส่เนาะ ไปกันต่อครับ ขอเตรียมของแป๊บหนึ่งครับ มาครับผม ผมก็ไปหาตัวคาปานะครับ C นะครับผมที่เป็น SMD ตัวนี้เนาะ ตัวเล็กๆนะครับผม ค่า 1 ไมโครฟารัดนะครับ มาใช้งานนะฮะ เอามาใส่แทนนะครับ ก็ใช้เครื่องเป่าลมร้อนนะครับผมในการเอาไปติดตั้งนะครับ เช่นเดิมนะฮะ ร้อนนิดหน่อยนะครับ โอเค ค่อยๆลงทีละตัวนะครับ เดี๋ยวมาจัดที่หลังนะฮะ เพราะว่ามันร้อนนะครับ ให้มันติดไว้ก่อนเนาะ โอเค เรียบร้อยครับ ทั้งหมด4ตัวเนาะ ก็ cool down นิดนึงนะครับ cool down โดยการใช้ ทินเนอร์นะครับ ผมจะเช็ดจากด้านล่างก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราเช็ดจากที่ด้านบนเลยเนี่ย มันจะทำให้ที่มันร้อนๆอยู่เนี่ย มันหลุดได้นะครับ เวลาเราไปเช็ดนะฮะโอเค แสดงว่าตัวนี้คือโอเคแล้ว นะครับ ต่อไปก็จะทำการ เช็คนิดนึงนะครับผม ลายวงจรตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับ มันมีทองแดงหลุดอยู่นี่เนาะ เราต้องเช็คนะครับว่าที่มันหลุดตรงเนี้ยมันจริงๆมันต่อกับลายไหนนะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับผม มันจะต่อกับขาตรงนี้นะครับ ขาเล็กๆตรงนี้นะฮะ เส้นเล็กๆตรงนี้นะครับ เส้นนี้นะฮะ ชุดนี้เนาะ ชุดนี้นะครับ มันจะต่อกับเส้นนี้ ซึ่งมันจะเหมือนกับฝั่งนี้นะครับผม มันจะถึงกันอยู่นะครับ ผมขอเช็คแป๊บหนึ่งนะครับ ยังต่อถึงกันอยู่นะครับ ทั้งสองจุด โอเค ยังถึงกันอยู่นะครับ ก็ เราจะได้ไม่ต้องไปต่อวงจรตรงนี้นะครับ แค่ต่อชุดนี้พอนะครับ ชุดนี้คือมันเป็นค่าลอยๆนะครับ มันไม่ได้ต่อกับอะไรนะครับ แต่ว่าทั้งสองขาเนี้มันถึงกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเอาชิปขยายมาลงใส่เลยนะครับ ชื่อชิปขยายนะครับผม ตัวนี้นะครับผมก็คือTPA 3255 นะครับ 3255 ก็ไปหาซื้อมานะครับผมตามแอปออนไลน์นะครับ ตัวหนึ่งก็ราวๆ200 ถึง 250 เลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือ spare นะครับผมที่ผมซื้อเตรียมไว้นะฮะ เพื่อนๆชอบถามมาถามว่าอาจารย์มีขายไหม ผมไม่มีขายนะครับ ผมสั่งซื้อมาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ <coughs> ลงเลยนะครับ ตะกั่วเหลวนะครับผม ตะกั่วเหลวที่ผมใช้นะครับ ผมก็ใช้ยี่ห้อนี้นะครับผม นี่นะฮะ เขาไม่ได้โฆษณาหรือว่าอะไรผมนะครับ ก็บอกให้เพื่อนๆรู้นะฮะ โอเคครับ มันจะมีแบบหลอดที่บีบใส่ได้ก็มีนะครับผม แต่นี้ผมไม่ได้ซื้อแบบที่บีบใส่นะฮะ ก็ลงไปที่ลายวงจรที่เราทำความสะอาดไว้เลยนะครับ ตรงไหนที่ไม่มีตะกั่วไอ้ลายวงจรก็ไม่ต้องเอาไปแต้มนะครับผม โอเค ค่อยๆทำนะครับผม ต้องใจเย็นๆนะครับ ทำงานพวกนี้นะฮะ ใจร้อนไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยเวลาซ่อมนะครับ เวลาเช็คอะไรเงี้ยมันก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งเนาะ แล้วก็เอาชิปขยายตัวใหม่ลงไปครับ นั่น ตีลังกาซะแล้ว แล้วก็วางให้ตรงนะครับผม ดูขาให้ตรงๆนะฮะ ดูขาให้ตรงๆมันจะได้ติดง่ายนะครับ ติดง่ายเนาะ อนาคตแว่นผมต้องเข้าแน่นอน โอเค คิดว่าโอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเป่าเชื่อมเลยนะครับ เช่นเดิมครับผม ความร้อนเท่าเดิมครับ ก็ค่อยๆเป่านะครับผม เป่าทีละฝั่งนะฮะ ใช้ลมที่ไม่แรงมากนะครับผม ถ้าลมแรงมากเดี๋ยวมันจะปลิวนะครับ เวลาผมเป่านะครับ ผมก็จะเป่าให้มันติดก่อนนะครับ จุดใดจุดหนึ่งนะครับผม แล้วก็ไปฝั่งตรงข้ามครับ มันจะเริ่มติดก็ต่อเมื่อมันจะมีความเงาเกิดขึ้นนะครับผมที่ขานะครับ จากสีเทาๆเข้มๆเนาะ มันก็จะกลายเป็นสีเงาๆนะครับ สีเงินๆนะฮะ ก็คือสีตะกั่วแหละครับ ละลายนะฮะ เนี่ยครับ ค่อยๆเป่าเลยครับ มันอาจจะไม่โฟกัสนะครับผม แต่ผมอยากให้มันโฟกัสแป๊บนึงนะครับ โอเค น่าจะโฟกัสอยู่นะฮะ เนี่ยครับ ค่อยๆเป่านะครับ ถ้าใครอยากทำก็อันดับแรกก็คือหาซื้ออุปกรณ์นะครับผม ให้มันครบ ให้มันครันนะครับ โอเค นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการนะครับ ถ้าสมมติว่าเราเป่าแล้วขาตะกั่วมันติดกันนะครับผม จุดที่ควรติด มันต้องติดนะครับ แล้วก็จุดที่ไม่ควรติดก็ไม่ต้องติดนะครับผม ซึ่งแต่ละขามันต้องไม่ช็อตกันเนาะ โอเค ผมคิดว่าโอเคแล้วครับ ก็ เดี๋ยวทำการ ทำความสะอาดนะครับผม เนี่ยฮะ ผมจะเช็ดด้านล่างก่อนนะครับ เพื่อให้ลดอุณหภูมินะครับผม ให้มันเย็นลงนะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะครับผม เนี่ยนะครับ ลายวงจรเนี่ย ถ้าเรายังไม่ขัดไม่เช็ดนะครับ มันจะเหมือนว่ามันขามันติดกันอยู่เห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะ เราต้องเช็ดต้องขัดก่อนนะครับผมนะฮะไม่งั้นเดี๋ยว มันช็อตได้เลยนะครับ ถ้าใช้ตอนนี้นะฮะ เราไม่ใช่โรงงานเนาะเราก็คือแมนนวลใช้มือนะครับ ขัดไปเลยครับ ขัดก็คือทำให้ตะกั่วที่มันไม่ละลายเนี่ยหลุดด้วยนะครับ แล้วก็ตะกั่วที่มันละลายแล้ว นะฮะให้มันเห็นชัดว่ามันติดดีหรือเปล่านะครับ โอเคเดี๋ยวมันก็แห้งไปนะครับ นี่นะครับผมก็มาตรวจสอบนะครับผมว่าข้างในมีตรงไหนช็อตหรือเปล่านะครับ ข้างหลังเห็นไหมฮะ ตอนนี้เท่าที่ดูนะครับผม ก็ไม่มีตรงไหนช็อตนะครับเห็นไหมฮะลายตะกั่วก็ ทำการ เชื่อมติดดีกับจุดที่ควรติดนะครับ แล้วก็แต่ละขาที่มัน ต้องไม่ถึงกันนะครับต้องไม่ติดกันมันก็ไม่ติดนะครับ โอเคฝั่งด้านหน้าด้านหลังนะครับเช็คให้หมดนะครับ โอเคละ แล้วก็จุดนี้นะครับผมจุดนี้นะฮะ ขาตรงจุดนี้นะครับผมที่มันหายไปเนาะ3ขานี้นะครับซึ่งมันจะต้องเหมือนกับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการต่อลวดลงไปนะครับแล้วก็ให้มันวัดกีนะครับ ผมก็จะใช้ เนี่ยครับขาพวกอุปกรณ์ที่เราตัดที่เราอะไรเงี้ยฮะออกไปนะครับมาใช้งานนะฮะ วัดขนาดให้มันพอดีพอดีเนาะ <coughs> เดี๋ยวผมจะทำการเติมตะกั่วก่อนนะครับผมตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ แล้วก็ ทำการบัดกรี3ขานี้นะครับให้มันถึงกันติดกันนะครับ ซึ่งให้มันง่ายที่สุดก็คือการที่เราทำการดันขานะครับให้มันมาติดกันนะฮะ ซึ่งปกติแล้วขา3ขานี้มันต้องติดกันนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะฮะเห็นไหมครับมัน ติดกันเนาะ เดี๋ยวผมจะทำการบัดกรีเติมตะกั่วลงไปนะครับ โอเค เติมตะกั่วลงไปแล้วเนาะ ก็เอาเศษลวดนะครับ ที่ผมบอกนะฮะ เศษลวดนะครับผม ลงไปวางนะครับ ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวผมขอ เติมน้ำยานิดนึง แล้วก็บัดกรีลงไปนะครับ บัดกรีลงไปเลยนะครับ เป็นการต่อลายวงจรนะครับผม แบบนี้ก็คือการต่อลายวงจรนั่นเองนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง มือนิ่งๆหน่อยนะ โอเค ทำความสะอาดดูลายวงจรอีกทีนะครับ ว่ามันต่อกันดีแล้วหรือยัง นะครับ แปรงสีฟันเก่าๆนะครับ ผมเอามาใช้งานนะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับ นี่นะครับผมเห็นไหมฮะ ผมต่อลายวงจรแบบนี้เลยนะครับ กล้องขยายมองเห็นไหม อยากให้เพื่อนๆเห็นนะครับ ไม่ใช่อะไร นี่นะครับผม เห็นไหมครับ ผมก็ต่อไว้แบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้าก็ไม่มีตรงไหนที่มันช็อตกันเนาะ แต่ละขาแต่ละรอยนะครับ โอเค ตอนนี้โอเคแล้ว เดี๋ยวผมจะทำการเสียบไฟลงไปนะครับผม เสียบไฟนะฮะ จ่ายไฟไปนะครับ แล้วก็ลองเปิดดูครับ ถ้าไหม้ก็คือจบ เปิดนะครับ 1 2 3โอเค ไฟติดปกติครับผม ชิปขยายถ้าทำงานมันต้องมีความร้อนนิดๆโอเค อุ่นๆแล้วนะครับ ปิดครับ แล้วก็เดี๋ยวมาต่อสายลำโพงนะครับผม ตอนนี้ก็คือเราไม่ได้ใช้โหมดบิดโมโนเนาะ เราก็ ทำการต่อได้เลยนะครับ สองฝั่งนะครับผม ข้างละ 4 โอห์มนะครับ บวกลบให้ตรงขั้วเนาะ เฮ้ย ฝั่งนี้ผิดฝั่ง เนี่ยนะครับ เดี๋ยวก็คือว่าเดี๋ยวผมจ่ายไฟปุ๊บเนี่ย พอผมแตะตรงวงจรแถวๆนี้นะครับ มันต้องมีเสียงตืดๆตืดๆอะไรเงี้ยนะครับผม ดูนะฮะ เปิดครับ ติดแล้วนะ เดี๋ยวผมลองจิ้มดูนะครับ 1 2 3แบบเนี้ยโอเคครับผม น้องกลับมามีชีวิตแล้วนะครับ เสียงดังแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวผมจะต่อเปิดเพลงเทสให้ฟังนะครับ สักครู่ครับ โอเค ตอนนี้ผมทำการต่อสายแล้วนะครับผม ต่อสายเสียงนะครับผม เดี๋ยวมาเปิดเทสกันนะครับ ดังแล้วนะครับผม ดังทั้งสองฝั่งนะครับ จะเร่งเสียงปนเสียงได้ครับผม
มีแฟนทั้งที่เลือกให้ดีๆนะนวลน้อง อย่าให้เพื่อนเขามองว่าแฟนของน้อง ไม่หล่อ หล่อมากไม่ดีขนาดที่นี้ก็พอถึงไม่ขึ้นแป้นหล่อก็ติดตะกอมา แฟน มีแฟนทั้งที่เลือกให้ดีๆนะการดาอย่าให้เพื่อนนินทาไปพาใครมา
โอเคนะครับสำหรับตัวนี้ก็คือแค่ชิปขยายไหม้เดียวครับ
เป็นแฟน เลือกคนดีๆที่หน้าไม่มี
แล้วก็ C4 ตัวนี้นะครับ มันไหม้ด้วยนะครับผม สภาพมันไม่โอเคนะฮะ
จะได้แฟนมา
นี่นะครับผม เราก็เลยทำการเปลี่ยนไปนะครับ
พูดไม่โกหกพี่ไม่ชอบพกความหล่อเพราะกลัวหล่นหายลงท่อเลยพกความหล่อมาเท่านี้
ตอนนี้ก็เสียงดังปกตินะครับแรงวงจรขาดก็ต่อเรียบร้อยนะครับ โอเคครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากๆที่ดูจนจบคลิปนี้นะครับผมหวังว่าคลิปนี้ก็จะ
โปรดมองให้ซึ้งคนตาถึงจะรู้ดีเพราะความหล่อไม่คงที่แต่มาดดีสิของ
เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับผม โอเคครับผมแล้วเจอกันคลิปถัดไปครับผม สวัสดีครับ
มีแฟนทั้งที่เลือกให้ดีๆนะสามวัยหุ่นยังพี่เป็นไงเข้าตาบ้างไหม หน้ามน มีพุงนิดหน่อยไม่ถึงกับย้อยห้อยโห
ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe ด้วยนะครับ
รักกับพี่ส้มหล่น เพราะพี่เป็นคน มาดดี
หรือว่าใครอยากสนับสนุนนะครับผมก็มีปุ่ม Super Thanks นะครับผมกดให้กำลังใจกันได้ครับผมอยากอุดหนุนกันนะครับโอเคครับผมแล้วเจอครับสวัสดีครับบ๊ายบาย